สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับป้ากับผมอีกแล้วนะครับ กับรุดคนเมืองเหนือนะครับ วันนี้ผมจะมา ไปใส่เบ็ดนะครับ ใส่เบ็ด เบ็ดโฟมนะครับ น้ำมาใหม่นะครับเนาะ แต่เป็นเบ็ดโฟม เบ็ดฟองน้ำนะครับ เบ็ดเกิบนั่นแหละครับ ที่ผมได้ใส่ไปคลิปก่อนหน้าพุ่นนะครับ วันนี้ก็ได้มาใส่รอบ น้ำมารอบแล้วนะครับ ก็ น้ำค่อนข้างที่จะนักแล้วครับ นี่ครับเหยื่อก็เป็นไส้เดือนครับผม ไส้เดือนครับเนาะ นะครับ ไส้เดือน นะครับ เบ็ดก็ประมาณ 30 กว่าคันครับผม ใส่ได้ไปน้อยแล้วเนาะ พอครับ เหี่ยแตกเหี่ยฟุ้งหมด <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวผมใส่เบ็ดเสร็จ เฮาก็ จะมาใจ๊กั๋นเนาะ เมื่อคืนเนาะ ตอนนี้ใกล้จะมืดแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอติดตามดูครับ โอเคครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเฮามาใจ๊กั๋นเลยเนาะ ตอนนี้ผมก็ทิ้งไว้ประมาณ 2 ชั่วโมง เกือบ 2 ชั่วโมงแล้วนะครับ ทิ้งละไว้เลยนะครับ ใส่ตั้งแต่เมื่อตอนเย็นเนาะ เดี๋ยวไปผ่อกั๋นครับผม ไปครับ โอเคครับ โอเคครับ ดูครับ ดูครับ นี่ครับ ติดแล้วครับ เห็นไหมครับ ดิ้นดึง ดึง ดึง โอ้โห คันสุดท้ายวันนี้ครับ นึกว่าจะบ่ได้กิ๋นแล้วครับ ได้อยู่ครับ ปลาบ่ค่อยกิ๋นครับวันนี้ โอ้ ได้สวยเลย โอเค มันถือว่าได้อยู่ครับ โอ้ นี่ครับ มันกลืนนะครับ เหมือนมันจะขาด ใกล้จะขาดแล้วครับ นี่ครับ ถ้าทิ้งไว้นานๆ นี่ขาดแน่นอนผมว่านะ ไส้อะ โอเคครับ สวยอยู่ครับ ไส้พอกิ๋นพอนี่อยู่นะครับ คันสุดท้ายพอดีครับผม มันบ่ค่อยกิ๋นครับวันนี้ โอ้ ผมลุ้นขนาดนะครับ <laughs> นึกว่าจะบ่กิ๋นแล้วนะครับ โอเคเนาะ ถือว่าได้ตั๋วอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ แล้วก็ตอนเจ๊าจะมาผ่อกั๋นกำนะครับเนาะ ว่าจะได้ปลาก่อนะครับ ได้มาตั๋วแล้วครับ เดี๋ยวถ้าได้มาแหมสักตั๋วก็ถือว่าโอเคครับ ได้พอได้กับข้าวกับน้ำนะครับเนาะ โอเคครับ นึกว่าจะบ่ได้ตั๋วแล้วครับ เดี๋ยวมาเจ๊ามาผ่อกั๋นครับ นะครับ ครับผม สวัสดียามเจ๊าครับผม ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจ๊าแหมวันแล้วครับเนาะ เดี๋ยวเราจะมาใจ๊เบ็ดกั๋นผ่อนะครับ วันตะคืนผมได้ไปตั๋วเดียวนะครับเนาะ ปลาบ่ค่อยกิ๋นนะครับ เกิบกะใส่พิษกู่มานะครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปผ่อกั๋นครับ แม่เจ๊านี่ผมจะได้ปลาแหมก่อเนาะ ผ่อนะครับ ติดตามรับชมกั๋นต่อครับผม กั๋นแรกครับผม นั่นแหละ โอ้ ดับปิ้งครับผม มากิ๋นครับ ตอนนี้ นะครับ เดี๋ยวผ่อกั๋นต่อไปกั๋นเลยเนาะ กั๋นใดติดเดี๋ยวผมก็จะถ่ายหื้อผ่อนะครับ โอ้ย ท่านผู้ชมเว้ย โอ้ ก็บ่เละบ่เล่นครับ เสียดายครับ มันลงไปพันตอไม้ตังลุ่มครับ ตัวใหญ่ขนาด เสียดายครับเนาะ ครับ แต่เดี๋ยวน่าต๋ายใหม่อยู่ครับ ถ้าคนมักป๋าหนุ่มนี่แป๋งป๋าหนุ่มได้เลยนะครับนี่ ผมก็จะเอาไปเยียะได้อยู่นะครับ นะครับ ให้กิ๋นได้อยู่นะ ตั๋วใหญ่นะครับเนาะ เสียดายครับ โอ้ ไส้งามเลยครับ ลงไปพันกิ่งไม้ข้างล่างครับผม นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไปอยู่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปผ่อกั๋นต่อไปกั๋นเลยเนาะ โอ้ เสียดายเหรอ ต๋ายนะ ครับผม ครับผม ก็เบ็ดหายนะครับเนาะ <laughs> คือถ้าเป๋นป๋าก็คงจะบ่ถอดไปขนาดนี้นะครับ ก็บ่เป๋นหยังครับผม เนาะ บางครั้งมันอาจจะปุดจะหลุดไปก็ได้ เฮากึ๊ดในสิ่งที่ดีนะครับเนาะ หายไปสองสามคันนะครับ สองสามหลัง ก็คือเอาไปทั้งสายเลยนะครับ ถ้าบ่เป๋นป๋าก็เป๋นอย่างอื่นแล้วครับ โอเคครับ บ่เป๋นหยังครับผมเนาะ ก็มีพ่องแล้วครับ เพราะว่าห้องก็เป๋นห้องสาธารณะนะครับเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าใผมาพ่อง <coughs> แต่คือผมก็บ่ได้มาใจ๊ครับ <coughs> เต้าตี้ผมดูนี่หายไปประมาณสองสามคันครับ โอเคครับ บ่เป๋นหยังครับเนาะ เดี๋ยวผ่อกั๋นต่อไปดีกว่าครับ โอเคครับผม ก็ผลงานวันนี้ก็ได้ป๋าหลิมไปตั๋วนะครับเนาะ ตั๋วตะคืนนั่นนะครับ ก็ตั๋วใหญ่อยู่เนาะ พอใจ๊ได้ครับ นี่ก็นิ่มตั๋วก็ต๋ายไปครับ เสียดายครับ ตั๋วใหญ่ครับนี่ ก็กิ๋นได้อยู่ครับ ต๋ายใหม่อยู่เนาะ เอาไปแอ๊บได้อยู่ครับนี่ ครับผม ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็ได้ป๋าไปสองตั๋วนะครับเนาะ ก็เป๋นเรื่องธรรมดานะครับ ก๋านเซาะว่าหากิ๋น บางครั้งมันก็ได้ บางครั้งมันก็บ่ได้นะครับ วันนี้ก็ถือว่าผมปานนะครับ ได้ป๋าไปสองตั๋วนะครับ ต๋ายไปตั๋ว เป๋นตั๋วได้ตะคืนนะครับเนาะ เจ๊านี่ก็เบ็ดหายไปสองสามหลังนะครับ ก็บ่เป๋นหยังครับ <laughs> มันก็มีพ่องแล้วครับ เป๋นเรื่องธรรมดานะครับเนาะ ของธรรมชาติจะอี้มันก็หลายๆ คนก็มาหาเซาะว่าหากิ๋นกั๋นเนาะ ต่างคนต่างเซาะว่าหากิ๋นกั๋น บ่เป๋นหยังครับ สำหรับคลิปนี้ก็จ้วยกดไลก์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อรถคนเมืองเหนือคนนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ถ้าถูกใจ๋คลิปนี้ สำหรับวันนี้รถคนเมืองเหนือขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나.
말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.